คุณเคยเป็นไหมคะว่าส่งยื่นเรซูเม่สมัครงานไปหลายที่แล้ว แต่ว่ายังไม่เห็นมีใครถูกเรียกสัมภาษณ์งานสักที ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณ แต่ปัญหามันอาจจะอยู่ที่เรซูเม่ของคุณนั่นเองค่ะ บังเอิญบังเอิญบริษัทที่คุณส่งยื่นสมัครงานไปเนี่ยเขาอาจจะใช้ระบบที่เรียกว่า เอ ที เอส หรือว่า Application Tracking System ในการคัดกรองเรซูเม่ของ candidate ทั้งหมดนะคะ ก่อนที่จะถึงมือ เอช อาร์ คัดกรองก่อนว่าเรซูเม่ของคุณเนี่ยถูกต้องไหม ถ้าสมมติว่ามันเกิดมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องในเรซูเม่ของคุณ ระบบมันก็จะไม่อ่านเรซูเม่ของคุณ แล้วเรซูเม่ของคุณก็จะโดนเทไปแบบง่ายๆค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้พี่แอนนี่ไม่ได้มาบอกแค่ปัญหา แต่จะมาช่วยคุณแก้โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือให้ใช้ keyword หรือว่าคำสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับงานของคุณค่ะ ไอตัว keyword เนี้ยเราจะมาจากตรงไหนก็คือในป้ายประกาศงาน พี่แอนนี่ก็เคยบอกนะคะว่าให้เราเนี่ยอ่านป้ายประกาศงานให้เข้าใจก่อน เสร็จแล้วให้ดึง keyword สำคัญสำคัญในป้ายประกาศงานนั้นน่ะมาเขียนใส่มาเขียนแทรกใส่ในเรซูเม่ของคุณ ป้ายประกาศงานนั้นคุณต้องอ่านอะไรบ้าง ลักษณะงาน ทักษะหรือว่าคุณสมบัติต่างๆ นั่นเองค่ะ ก็คืออ่านทั้งหมดในป้ายประกาศงานเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือการจัด format ของคุณจะต้องชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น contact information education skill work experience หรือ profile ทุกอย่างจะต้องจัดให้เป๊ะ ให้ตรงให้ชัดเจนให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ฟอนต์ที่คุณจะต้องใช้จริง ๆ แล้วเนี่ยในระบบ เอ ที เอส มันสามารถใช้ได้หลายฟอนต์นะ แต่พี่แอนนี่แนะนำให้ใช้ Times and New Roman มันจะดูสุภาพที่สุดค่ะ แล้วก็ขนาดฟอนต์ สิบถึงสิบสอง ค่ะ ข้อที่ สาม ค่ะก็คือระบุเกี่ยวกับผลงานหรือ achievement ของคุณลงไปในเรซูเม่ค่ะ ซึ่งพี่แอนนี่ได้มีทำเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับ achievement ไว้ให้แล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้คุณไปตามดูกันได้แล้วไปปรับใช้เลยนะคะ เพราะว่าพี่แอนนี่จะบอกว่าในตัว achievement คุณจะต้องใส่ตัวเลขเชิงสถิติ หรือว่าผลลัพธ์ที่มันเคลียร์ชัดเจน เพราะตัว เอ ที เอส มันชอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัว action verb คุณจะต้องใส่ให้ชัดเจนด้วย action verb เนี่ยคุณสามารถไปเอามาจากในป้ายประกาศงานที่คุณจะไปสมัครได้เลยนะคะ ไปดึงมาใส่ลงไปในเรซูเม่ของคุณได้ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะก็คือการตรวจสอบความถูกต้อง อันนี้พี่แอนนี่จะบอกเลยว่ามันสำคัญสำคัญสำคัญมากๆนะคะทุกคน เพราะว่าการที่เราเนี่ยใช้ wording ที่ไม่ถูกต้อง หรือว่าใช้คำที่มันไม่เกี่ยวข้องกับงานที่เราจะไปสมัคร หรือว่าการสะกดตัวหนังสือของเรามันสะกดผิด ระบบ เอ ที เอส มันก็ไม่อ่านเรซูเม่ฉบับนั้นนะคะ ก็จะถูกเทไปแบบง่ายๆค่ะ ดังนั้นถ้าไม่อยากโดนถูกเท คุณจะต้องใช้คำที่ถูกต้อง สะกดให้ถูกต้อง ตรวจสอบให้ถูกต้อง grammar ก็ต้องถูกต้องด้วยค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะทุกคนพี่แอนนี่เปิดบริการใหม่เกี่ยวกับปรึกษาด้านเรซูเม่โดยเฉพาะเจาะจงเลยนะคะ คุณสามารถทักแชทกันเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเลย ถ้าคุณไม่รู้ว่าเรซูเม่ของคุณเนี่ยมันใช้ได้ไหมหรือมันสมบูรณ์แบบแล้วหรือยังนะคะ ทักแชทกันเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนนะคะ ว่าบริการนี้มันมีขั้นตอนกระบวนการอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลย และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด save แล้วกด follow page ให้พี่นี่ด้วยนะจ๊ะ